คุณพึ่นทีบอกว่าเป็นภาวะซึมเศร้าหลังคลอดดูแลตัวเองอย่างไงคะและใช้เวลานานไหมกว่าจะหายโอเค ภาวะซึมเศร้าหลังคลอดนะคะก็เกิดขึ้นได้นะคะแต่ว่ามันไม่ได้เกิดทุกคนนะคะ โดยส่วนใหญ่เนี่ยมันก็จะมีตั้งแต่ระยะที่เป็นชั่วคราวนะคะก็คือเราเรียกว่า postpartum blue นะคะและนะคะเป็นถาวร นะคะเป็นถาวรก็คือ เอ่อคนเนี้ยเขามีพันธุกรรมอ่ะที่จะเป็นซึมเศร้าอยู่แล้วนะคะแล้วพอช่วงคลอดเนี่ยมันมีการคือต้องบอกงี้ว่าผู้หญิงคนหนึ่งนะคะเวลาที่เอ่อตั้งครรภ์เนี่ยมันจะมีการสวิงของฮอร์โมนเนี่ย มากกว่าช่วงเป็นเมนหลายสิบเท่านะคะ เอ่อเราสังเกตสิว่าช่วงที่เรามีประจำเดือนเนี่ยเราจะหดหู่อยากกินของหวาน หงุดหงิดง่ายนะคะอันนี้มันก็คือเป็นภาวะซึมเศร้าหน่อยๆนะคะเขาเรียกว่าเป็นเอ่อ ภาวะไม่มั่นคงทางอารมณ์หน่อยๆอยู่แล้วนะคะแต่ว่าการตั้งครรภ์เนี่ยเยอะกว่านั้นอีกหลายเท่าเพราะว่าอพอช่วงที่เราตั้งครรภ์เนี่ยมันจะมีการเขาเรียกว่าสลับหน้าที่ของฮอร์โมนที่เยอะกว่าปกตินะคะแล้วเราก็จะชินกับมันเนี่ยอยู่ตั้งเก้าเดือนสิบเดือนนะคะ พอหลังคลอดปุ๊บพอรกหลุดออกไปนะคะฮอร์โมนที่สร้างจากรกทั้งหมดนะคะก็จะหายไปนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย เกิดอะไรขึ้นก็คือร่างกายเราจะปรับตัวไม่ได้อยู่ส่วนหนึ่งแหละประกอบกับคุณแม่หลังคลอดเนี่ยอดนอนนะคะอดนอนเนี่ยเป็นอะไรที่กระตุ้นได้ได้เยอะมากนะคะสองคือความเครียดที่ โดยเฉพาะคุณแม่มือใหม่คุณแม่ท้องแรกอย่างเงี้ยนะคะหรือว่าคุณแม่ที่แบบ มือใหม่แล้วยังต้องเลี้ยงลูกคนเดียวอีก นะคะอันเนี้ยจะยิ่งแบบเป็นสาเหตุที่ทำให้ให้เกิดซึมเศร้าหลังคลอดได้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยขั้นแรกนะคะต้องยอมรับก่อนว่าเออเรามีภาวะนี้ไหมนะคะสองคือปรึกษาคุณหมอ อ่าจิตแพทย์นะคะเพื่อที่จะปรับ พฤติกรรมก่อนนะปรับเข้ากลุ่มบำบัดนู่นนี่เขาก็จะมีวิธีแนะนำว่าต้องทำยังไงบ้างนะคะแล้วก็บางคนเขาจะประเมินว่าจำเป็นต้องใช้ยาไหมซึ่งถ้าจำเป็นต้องใช้ยาเนี่ยก็ใช้นะคะแล้วก็ไม่ต้องกังวลคือ พอสักระยะหนึ่งเราสามารถหยุดใช้ยาได้นะคะ แล้วหมอจะแนะนำว่านะคะ อย่า อย่าอยู่กับลูกตลอดเวลาคือเหมือนกับว่าในช่วงที่เรารู้สึกว่าเราแย่คือเรา เราเนี่ยจะรู้ตัวอยู่แล้วว่าสมมุติว่าช่วงนี้เรารู้สึกแบบหดหู่แบบเหมือนอยากร้องไห้ตลอดเวลาหรืออะไรก็ตามเนี่ยที่อารมณ์เรามันไม่ไม่เหมาะกับการเลี้ยงลูกเนี่ย หมอว่าเราพักไว้ก่อนนะคะแล้วก็ให้คนใกล้ชิดอาจจะเป็นสามีคุณแม่นะคะมาช่วยเลี้ยงก่อนมาช่วยดูน้องก่อนนะคะแล้วคุณแม่เนี่ยก็ไป หาอะไรอร่อยๆทานนะคะ สระผมอาบน้ำทาครีมนอนหลับพักผ่อนหรือว่าจะไปทำสปาไปสระไดอะไรก็แล้วแต่คือให้เวลาตัวเองนะคะอย่าขลุกอยู่กับน้องทั้งวันนะคะ หาคนมาช่วยอ่าเขาเรียกว่าช่วยเลี้ยงน้องบ้างนะคะอาจจะแค่ครึ่งวันนะคะหรือว่าคืนนึงอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะเพื่อให้เรามีเวลาดูแลตัวเองบ้างนะคะมันก็จะช่วยให้เราเนี่ยเฟรชขึ้นมานะคะแล้วก็ พยายามทานให้พอนะคะก็คือกินให้อิ่มอ่ะกินให้อิ่มนะคะแล้วก็ นอนให้หลับนะคะซึ่งทำยากเนาะเวลาเลี้ยงลูกมันอดนอนอ่ะหมอยังไม่เคยคิดเลยว่าหมอจะอดนอนได้ขนาดเนี้ยคือมันเหมือนแบบเราไม่ใช่คนนะ <laughs> คือ ลูกตื่นทุกหนึ่งถึงสองชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ยเนาะอืมเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าร่างกายเราไม่พร้อมเนาะเราอดนอนเราหิวเรารู้สึกแย่อย่างเงี้ยเราอารมณ์พวกเนี้ยมันก็จะส่งไปหาลูกด้วยนะคะทำให้แบบน้องอ่ะก็จะได้รับอารมณ์เราไปเต็มๆเนาะบางทีเนี่ยอาจจะ ยิ่งทำให้น้องอ่ะร้องหนักกว่าเดิมนะคะคือเลี้ยงยากกว่าเดิมนะคะเพราะนั้นเนี่ยหาพยายามหาคนมาเปลี่ยนจะดีที่สุดนะคะแล้วก็ให้เวลาตัวเองพักผ่อนนะคะอืม